โดยเหตุการณ์นี้นะครับเมื่อคืนนี้ประมาณสักตีสองนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งนะครับจึงเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนบ้านเรือนประชาชนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางเข้าบ้านนาดอนหมู่สิบหกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อทางเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องตกอกตกใจนะครับเมื่อพบรถปิกอัพโตโยต้าสี่ประตูสีขาวทะเบียนอุดรธานีติดอยู่บนหลังคาบ้านสองชั้นนะครับความสูงก็ประมาณสักแปดเมตรนะครับส่วนคนขับคือนายธนกรอายุยี่สิบเอ็ดปีชาวโพนงามอำเภอหนองหานขับมาคนเดียวครับค่อยๆเปิดประตูรถออกมาได้รับบาดเจ็บแขนขวามีรอยถลอกแค่นั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะครับนางแก้วกัญญาเจ้าของบ้านบอกว่ากำลังนอนหลับอยู่ดีๆประมาณตีสองครึ่งได้ยินเสียงดังโครมเท่านั้นแหละบ้านก็สะเทือนไปทั้งหลังแรงมากเลยทีเดียวตกอกตกใจวิ่งออกมาจากบ้านนะครับเห็นรถขึ้นไปอยู่บนหลังคาชั้นสองแล้วรีบวิ่งไปบอกลูกแล้วก็ลูกสะใภ้ออกมาก็โชคดีนะครับที่ไปนอนอีกห้องหนึ่งนะครับหากนอนห้องที่อยู่ข้างบ้านคงไม่รอดแน่ๆหากรถคันนี้ไม่ชนคันสีดำซะก่อนที่จอดอยู่ในบ้านรับรองรถพุ่งเข้าบ้านมีคนเสียชีวิตอย่างแน่นอนครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ช่วงกลางคืนเป็นเหตุการณ์ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเหมือนที่เห็นในภาพนะครับแล้วช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างล่ะช่วงเช้าผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับก็พบร่องรอยของรถที่คาดว่าจะตกหลุมบ่อกลางถนนแล้วก็มีการเสียหลักพุ่งไปชนรถของเจ้าของบ้านเหินฟ้าขึ้นไปบนหลังคาชั้นสองโดยเจ้าของบ้านก็ยังไม่หายตกใจแต่ก็โชคดีนะครับที่รอดมาได้ทั้งบ้านส่วนค่าเสียหายคงต้องไปแจ้งความดำเนินคดีและพูดคุยกับคนขับรถว่าจะเอาอย่างไรลองไปฟังเสียงครับ
ทางมันก็บ่โค้งเนาะทางมันก็ตรงบ่เคยพอจักเทียจ้า
เออ ไม่ชนมันก็ชนธรรมดาแต่ทำไมมันไม่เคยเห็นชนเหาะกันไปมาขนาดนี้
อ๋อ บ่รู้คือกัน บ่รู้คือกันมันเป็นจังไดคือเป็นจังซั่น
หน้าปั๊มมาละ มันมันเจอน้ำมา
หลับอยู่เหรอ
ก็ค่ะใช่
แล้วไอ้คันขาวมันเหาะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไง
เพราะว่าเขาเสียหลักมากไง มีรถสาดใส่ไป
เออ แล้วมันทำไมขึ้นไปขนาดนั้น ขึ้นตอนนั้น
โอ้ยยายก็บ่รู้ละนอนอย่างนี้แต่เฮียนแต่เทียนของคนนอนอยู่เนาะ
อ่า อ่า
ลูก หลานก็มาดึงเอาย่าย่าเอาสั้นเขาก็มาดึงออกจากเตียง อ่ะอยู่ข้างบนน่ะนะ
ก่อน ก่อนนั้นก่อนนั้นแม่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรไหม
ก็ได้ยินเสียงโคมนั่นแหละเสียง เสียงคึม
เออ
เอาบ้านเฮาก็เป็นจังซี่บ้านเฮาก็เป็นแต่เทียนจังซี่
เออ
ยายก็รู้สึกว่าจังซี่แล้วยายก็ลุกขึ้นมายืน